นะครับก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องของชาวอุยกูร์ที่ได้มีการส่งกลับไปที่ทางซินเจียงนะครับก็ท่านเองก็มีการย้ำนะครับว่า ชาวอุยกูร์เหล่านี้สบายดีนะครับสถานทูตไทยเองก็ได้มีการติดตามในความใช้ชีวิตหลังจากที่ได้มีการส่งตัวกลับไปติดตามกันต่างตลอดนะครับเผยว่าได้รับสิทธิทางศาสนาตามหลักของรัฐธรรมนูญนะครับหวังที่จะมีการพัฒนาที่ซินเจียงนั้นจะสร้างความเชื่อมั่นการอยู่ร่วมกันกันอย่างสันติครับ นายวันมูหะมัดนอร์ มะทานะครับประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีการเปิดเผยนะครับว่าในการเยือนเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ สาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นการเยือนในโอกาสเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน จึงไม่ได้มีการหารือถึงการส่งกลับของชาวอุยกูร์ สี่สิบสาม คนจากประเทศไทยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เพราะเป็นกิจกรรมหรือกิจการภายในประเทศของจีนแต่ก็ได้มีการสอบถามเป็นการส่วนตัวซึ่งทราบว่าไม่มีปัญหาอะไร โดยทราบว่าชาวอุยกูร์ที่ได้มีการถูกส่งตัวกลับมานั้นเป็นกลุ่มที่สร้างความเข้าใจผิดว่าอยู่ที่ซินเจียงนั้นลำบาก ถ้าไปจากที่นี่ก็จะมีคนนำพาไปประเทศที่สามจะได้อยู่สุขสบายแต่คนเหล่านี้จึงอยากไปประเทศที่สามต้องเดินทางไปชายแดนจีนผ่านทางเมืองคุนหมิงลัดเลาะมาทางภาคเหนือนะครับเพื่อที่จะไปมาเลเซียจนมาพบว่าบางส่วนที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาชาวอุยกูร์ที่มีการถูกจับในไทยเมื่อวันที่สิบเอ็ด ปีที่แล้วเมื่อตำรวจจับกลายเป็นเรื่องเข้าเมืองไม่ถูกต้องตามกฎหมายจึงเกิดปัญหาตามมาเพราะบางคนในชุดก่อนก็มีความผิดแต่ปัจจุบันนะครับรัฐบาลจีนเข้าใจว่าถูกหลอกไม่ได้เป็นผู้ร้ายเขาก็รับกลับมาซึ่งทางเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตของณกรุงปักกิ่งนะครับก็มีการโทรศัพท์มาถามไต่ตลอดเวลาหลังรัฐมนตรีและสื่อมวลชนมาเยี่ยมทราบว่าชาวอุยกูร์ได้อยู่สุขสบายไม่มีปัญหารบกวนจากรัฐบาลจีนแต่อย่างใด ประธานรัฐสภาเองก็ยังกล่าวนะครับว่ากรณีชาวอุยกูร์ทางจีนนั้นมีปัญหากับชาติตะวันตกที่มีการโจมตีเรื่องของเสรีภาพซึ่งเป็นเรื่องภายในการที่ตนมาซินเจียงในครั้งนี้มาเพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจได้มาเห็นถึงการพัฒนาของซินเจียงก็ดีใจแต่นโยบายนะครับของจีนไม่ขัดกับมติสหประชาชาติไม่ผิดกติกาโลกไทยได้มีการสนับสนุนเช่นนโยบายจีนเดียวซึ่งปัญหาเรื่องของคนกลุ่มน้อย ทุกประเทศก็มีกรอบรัฐธรรมนูญอยู่แล้วถ้าไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญเช่นการแบ่งแยกดินแดนทั้งโรฮิงญาหรืออุยกูร์ถ้าเรื่องของศาสนาก็เชื่อว่าจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ที่ตนมาจีนในครั้งนี้นะครับพบกับผู้นำศาสนาอิสลามในซินเจียงอย่างเมือง อุรมุชีนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีปัญหาทางศาสนากันเลยมีคนไปปฏิบัติศาสนกิจนะครับได้ตามปกติการเข้าใจผิดอาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งเราก็ไม่อยากไปพูดในทุกอย่างนั้นดีหมดในเรื่องของสิทธิและก็การนับถือศาสนาเขาก็ให้เสรีภาพในขอบเขตประเทศที่มีการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ไม่ได้มีการโฆษณายังให้มีการละหมาดทุกวันศุกร์นะครับแล้วก็มีคนจำนวนมากถ้าเขากีดกันทางศาสนาคงทำอย่างนั้นไม่ได้ในเรื่องของการเผยแพร่ได้นะครับแต่ก็ไม่ให้มีการเผยแพร่ในคนที่ไม่ใช่กลุ่มมุสลิม ส่วนเรื่องผู้หญิงที่คุมฮิญาบนะครับ นายวันมูหะมัดนอร์ มะทาเองก็ได้กล่าวว่าเท่าที่สอบถามในเมืองซินเจียง ให้สิทธิและเสรีภาพในการคุมฮิญาบ ซึ่งปกติในหลักศาสนาของอิสลามจะต้องคุมมิดชิด แต่ปัจจุบันในหลายประเทศก็ไม่ได้มีการคุมเข้ม อย่างไทยก็ไม่ได้มีข้อห้ามนะครับ แต่ก็ต้องสร้างความเข้าใจในสังคมให้ได้ กรณีของชาวอุยกูร์เนื่องจากอยู่ในระบบการปกครองของจีน การจะสอบถามเรื่องของศาสนาเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีการถามกันอย่างเปิดเผย แต่เท่าที่ทราบว่าผู้หญิงอุยกูร์ตามหมู่บ้านก็ยังมีการปฏิบัติศาสนกิจตามหลักศาสนาที่ได้มีการดำเนินการตาม